ถ้ากินแล้วมันเกิดความสงบ เข้าฌานดีให้กิน แต่กิน แล้วมันเข้าฌานไม่ดีอย่ากิน จิตมันไม่สงบมันวุ่นวายอย่ากิน นอนแล้ว ฌานเข้าดีนอน เดินแล้วฌานเข้าดีเดิน เอาฌานไปที่ตั้งให้สังเกตเอา คำว่าทางสายกลางทางสายกลางให้สังเกตเอา สังเกตเอาตัวตัวเองนั่นแหละ ถ้ากินแล้วนอนแล้วอยู่อาศัยที่ไหนตรงไหนแล้ว มันสงบ มันเกิดปาโมทย์ปีติสุขเอกัคตาอุเบกขาทรงฌานไว้ได้ตรงนั้นดี กินแบบนั้นแหละนอนแบบนั้นแหละประมาณนั้นแหละพอดี คำว่าพอดี บางคนอาจจะอดข้าวจน สามวันเจ็ดวันห้าวันเจ็ดวัน สมาธิดี ก็ต้องอด บางทีอดนอนบางคนอดนอนนั่งเนสชิกไม่นอนเลย แล้วมันเป็นสมาธิดี ควรนั่ง แต่ว่าคำว่าธุดงค์สิบสามข้อถ้าทำแล้วมันขัดเกลากิเลสหนึ่งฌานดีสองวิปัสสนาดี นั่นเลยทำถ้าทำแล้วมันไม่ฌานไม่เกิดวิปัสสนาไม่เกิด ไม่เอาเอาที่มันเกิดแต่มันพอดีมันมีอยู่ มันมีที่เหมาะสำหรับเราเหมือนยา ที่เหมาะกับโรคยาบางอย่างก็แพ้ มันเป็นยาอยู่มันแพ้บางคนกินก็ไม่ได้ ทำคือกันแล้วเลยทำบางอย่างมันไม่พอดีมันไม่พอดีกับ มันไม่เกิด บางที อดหลับอดนอนอดข้าว ไม่ได้เป็นสมาธิเด้อ เป็นอะไรไม่เป็นสมาธิบางคนมันพออ่อนแรงมาสติก็อ่อนมันขาดเป็นน้ำลับอย่างเดียว นั่งมีแต่หลับ เดียว มีแต่นั่งหลับ นั่นแหละ มันไม่ดีแบบนั้น ใช้ไม่ได้ มันไม่พอดี บางคนอด นอน อยู่ได้ พอดี อดนอนแล้วดีนั่งสมาธิดีเหลือเกินเข้าฌานได้ ก็นั่งเขาก็นั่งแต่บางคนอดไม่ได้บัดอดนอนเลยหลับมันมานั่งมีแต่หลับ พอได้นอนพักผ่อนสบายแล้วนั่งสมาธิก็เข้าดี ก็ควรนอนถ้าแบบนั้นนะ อะไรที่ทำแล้วมันทำให้ฌานดีขึ้นวิปัสสนาดีขึ้น จงทำอย่างนั้นเลย ทำแล้วเกิดฌานทำแล้วเกิดวิปัสสนาจงทำอย่างนั้น ถ้าทำแล้วมันไม่เกิดอย่าทำ นั่นเลยทำแล้วมันเกิดทำเลย ทำแล้วมันไม่เกิดอย่าทำ อย่างนั้นล่ะสิ ทำแล้วฌานเกิดดีวิปัสสนาเกิดดีถูกต้องแล้วนั่นแหละทางสายกลางพอดีพอดีคำว่ากลาง กลางจริงๆมันยังไม่เจอหรอกก็กลางไปเรื่อยๆคือทำให้ศีลดีทำให้สมาธิมันดีแสดงว่ากลางแล้ว ทำให้ฌานดีสมาธิดีแสดงว่ากลางแล้วทำให้สติดี สัพพัญญะดีแสดงว่ากลางแล้ว ทำให้สติดีปัญญาดีญาณดี กลางแล้วนั่นแหละคำว่ากลางนะ สติปัญญาญาณเกิดแสดงว่ากลางคำว่ากลาง เมื่อใดมีสติมีปัญญามีญาณแสดงว่ากลางเกิดแล้วถ้าสติปัญญาญาณไม่เกิดไม่กลาง นี่แหละคำว่ากลางทางสายกลางทางสายกลางนะ อะไรก็ตามที่ทำแล้วพูดแล้วคิดแล้วทำแล้ว ประกอบความเพียรอย่างนั้นแล้วสติดีสัพพะดีสติดีปัญญาดีญาณดี ใช้ได้ศีลดีสมาธิดีปัญญาดีใช้ได้เลย ควรทำแบบนั้นเลย ไม่ต้องแบบอย่างคนอื่นว่าคนอื่นทำได้แบบนั้นแต่เรามันทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ อดข้าวก็ดีนะ สมาธิดี เนี่ยบางคนนะ เนี่ย ถ้ากินอิ่มมันไม่ได้ก็อด อย่ากินอิ่มมาก กินพอประมาณ อิ่มมากไม่ได้กินอิ่มแล้ว สติไม่ดีสมาธิมันไม่ดี ก็ต้องอด ข้าวบ้าง อดนอน บ้าง พอสมควรไม่ใช่ว่าอดจริงๆนะถ้าอดจริงๆก็ไม่ได้ให้มันเหนื่อยสักหน่อยหนึ่ง พอดีถ้าเหนื่อยหลายหลุดสติหลุดหลับเสีย ถ้ามีกำลังดีเกินไปพอสติมันหยาบไปว่าดีนะบีแต่อย่าคิดเรื่องนั้นอย่าคิดเรื่องดีสารพัด มันส่งออกไปข้างนอกบทเลยมันไม่อยู่กับ ลมหายใจเข้าออกมันไม่นิ่งลง มันเป็นอย่างนั้นละสิเพราะฉะนั้นได้ฝึกฝนอันนี้นะพระพุทธเจ้าสอนว่ากินอะไรทำอะไรนอนก็ตามกินเพื่อสมาธิเพื่อฌาน ไม่ใช่เพื่อบำรุงร่างกายอันนี้นะ แต่เพื่อให้เป็นบำรุงจิตเป็นการบำรุงจิต องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นเรื่องจิต ไม่ได้เน้นเรื่องกายเลยเรื่องกายได้ให้ความสำคัญไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นละมั้ง แต่เรื่องจิตได้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องร่างกายได้ให้ความสำคัญนั้น นิดหน่อยเท่านั้นเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น สังเกตได้จากไหนจาก นั่นแหละเวลาจะตายป่วยเวลาจะตายก็ไม่ได้ถามว่า เรื่องร่างกายเลยไม่ได้แนะนำเรื่องร่างกายเลยเป็นยังไงสบายดีไหมไม่สบายทุรนทุรายเหลือเกินกระสับกระส่ายทุรนทุราย บีบคั้นเหลือเกินทุกขเวทนาบีบคั้นเหลือเกินความเจ็บความปวดบีบคั้นเหลือเกินทุกข์เหลือเกิน ว่า พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้บอกว่าเออ หายามาใส่นั้นหาอันนั้นมากินดีไหม มีได้บอกว่า ศีลเธอดีไหมล่ะ ดีอยู่พระพุทธเจ้าค่ะเอาถ้าศีลดี เธอจะเดือดร้อนกระวนกระวายไปทำไม เรื่องร่างกายมันก็แก่เจ็บตายเป็นอย่างนี้แหละมันทุรนทุรายอยู่แล้วอย่างดีเลยจนกว่ามันจะตาย ไม่มีวินาทีไหนที่มันไม่ทุรนทุราย วินาทีที่มันไม่ทุกข์มันไม่มี มันทุกข์ตลอดร่างกายนี้นะ เพราะฉะนั้นเธอเธออย่าทุกข์ไปเลยกายกระสับกระส่ายแต่จิตอย่ากระสับกระส่าย มันถูกต้องแล้วถ้ากายกระสับกระส่ายกายทุกข์นะถูกต้องไม่ได้ผิด แต่จิต อย่ากระสับกระส่ายเน้นลงที่จิตเพราะถ้าจิตไปทุกข์มันก็คือไม่ทุกข์นั่นแหละ ถึงกายมันจะทุกข์เท่าไหร่จิตไม่ทุกข์มันก็ไม่ทุกข์เน้นลงตรงนี้ มันจับอันนี้ให้ได้นะจับเรื่องจิตให้ได้ไปจับเรื่องกาย เรื่องกายให้ความสำคัญ ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ พอมันอยู่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอมันอยู่ได้กินอิ่มนุ่งอุ่นหายใจออกนั่นแหละ พอมันไม่เป็นไข้มันไม่ไข้ไม่ป่วยพอบ่ไข้บ่ป่วยบ่โซ่ เนี่ยพอกินพออิ่มนุ่งพออุ่นหายใจพอออก ไม่ได้บอกว่าให้บำรุงบำเรออะไรมันเลยนะ นี่แหละ เน้นที่เรื่องจิตเท่านั้นจิตดีต้อง เอาจริงเอาจัง ทำให้ได้เรื่องจิต เรื่องกายดีเป็นยังไงบ้างก็ได้แต่เรื่องจิตไม่ได้ ต้องทำให้ได้ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอยู่อย่างนี้อบรมอยู่อย่างนี้ ตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ ทำให้เกิดทำให้มีทำให้เป็นทำให้ได้ ส่องมาดูบาที่ จิต เท่านั้นเลย จับไว้ที่จิต เพ่งอยู่ที่จิตดูอยู่ที่จิต ให้เพ่งดูที่จิตให้จับอยู่ที่จิตให้ดูอยู่ที่จิต อย่าดูที่อื่น จ้องอยู่ตรงนั้นเลยว่าจับไว้ตรงนั้นระมัดระวังอย่างมากคือนั่นเลย คิดถูกมันก็เป็นไงก็กลายเป็นปราโมทย์ปีติสุขเอกัคตาอุเบกขาระวังเป็นระวังจิตเป็น คิดไม่ถูกก็รักโกรธเกลียดกลัวโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหคิดไม่เป็น อืมเป็นอย่างนั้นนะคิดเป็นสงบสุขคิดไม่เป็นวุ่นวายทุกข์เลย เพราะฉะนั้นคิดให้เป็น คิดให้เป็นไม่ได้ คิดให้เป็นสงบสุขคิดให้เป็นวุ่นวายทุกข์ คิดไม่เป็นเลยดีที่สุด คิดถูก คิดดีคิดถูกก็สงบร่มเย็น คิดไม่เป็นก็เย็นสบายไม่ต้องคิดอะไร สำคัญคนมันคิด แต่คิดไม่ถูกคิดไม่ต้อง นั่นแหละ มันคิด ถ้าคิดไม่เป็นมันก็ไม่มีอะไรได้ไม่ต้องคิดอะไรเลยอยู่เฉยๆก็เย็นสบาย แต่คนมันอยากคิดคิดแล้วก็เอาไปแต่ทุกข์ นั่นแหละ สำคัญตรงนี้เลยคิดอะไรมาเอาไปทุกข์หมดเลยมโนอะไรมาเอามาทุกข์หมด มันมาตรงนี้ จะว่าเรื่องระวังจิตรักษาจิตบำรุงจิตอบรมจิตสอนจิต ทำให้จิตมันฉลาดทำให้จิตมันสงบร่มเย็นเป็นสุขทำให้จิตมันมันฉลาด เกิดสติปัญญาญาณสติสัมปชัญญะสติปัญญาญาณ จนเบื่อหน่ายคลายความพอใจมุดหลุดพ้น นั่นแหละ ตรงนี้แหละตรงที่สำคัญที่สุดหนึ่งทำให้มันสงบร่มเย็นเป็นสุขสอง ทำให้มันเกิดเบื่อหน่ายคลายความพอใจวิมุตติหลุดพ้น วิธีที่จะทำให้มันสงบร่มเย็นเป็นสุขก็คือ เพ่งอยู่ที่เก่า เพ่งอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เพ่งอยู่ที่ พระพุทธเจ้าเพ่งอยู่ที่พระธรรมเพ่งอยู่ที่พระสงฆ์ เพ่งอยู่ที่พระนิพพาน เพ่งอยู่ในศีล เพ่งอยู่ในลมหายใจเข้าออก เพ่งอยู่ในความตาย เพ่งอยู่ในกสิณสิบอสุภะสิบ เพ่งอยู่อย่างนี้ เนี่ย ก็จะได้จิตสงบร่มเย็นเป็นสุข เพ่งอย่างนี้ มันจะเกิดปราโมทย์เองเกิดปีติเองเกิดสุขเองเกิดเอคตาเบคาเองไม่ใช่ไปหาปีติ ไม่ต้องหาเราหาอย่างหนึ่งแต่ว่าได้เวลาผลลัพธ์ออกมาได้อีกอย่างหนึ่ง ปลูกต้นไม้เพื่อได้กินผล ปลูกต้นมันให้ได้กินผลมา ปลูกต้นข้าวได้กินหมากข้าวไม่ได้กินต้นข้าวนะ กินหมากข้าว นี่คือการเลยเราทำอย่างหนึ่งแต่ได้ผลออกมาอีกอย่างหนึ่ง ดูลมหายใจเข้าออกพอได้ผลคือปราโมทย์ เพลินไปกับลมดูลมหายใจเข้าออกพอได้ผลคือปีติปลื้มขึ้นมาได้บัดนี้ เนี่ย ดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ผลคือสุข เป็นมือชาตาแจ้งกายเบาจิตเบา เนี่ย โล่งโปร่งสบาย เนี่ย ดูลมหายใจเข้าออกจะได้ผลอีกมาอีกแบบเลยคือมือชาตาแจ้งตัวแข็งเหมือนเตอะไม้เหมือนก้อนหินนั่งตัวตรงไปผลก็ มันมีผลเกิดมา ทุกอย่างมีผลที่ตามมาทำอย่างแต่ผลมันก็ออกมาอีกอย่าง ทำอย่างนี้ผลมาอย่างนั้นทำอย่างนั้นผลมา มันเกิดผลตามมา ผลของฌาน ผลของวิปัสสนาก็บีบ ทำอย่างหนึ่งผลออกมาคือนิพพิทาคือวิราคะคือวิมุตติหลุดพ้น ทำอะไรดูธาตุดูขันธ์ดูอายตนะ ดูแล้วเห็นอะไรไม่ได้ผลตามมาจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นมันเกิดเห็นมันเสื่อมสลายดับเห็นมันเป็นของธรรมชาติ ผลต่อเนื่องจากนั้นมาอีกเห็น เบื่อหน่ายเกิดนิพพิทาเกิดวิราคะเกิดวิมุตติหลุดพ้น คือเราสร้างเหตุบางอย่างแต่ว่าผลมันจะตามมาอีกอย่าง เรามีหน้าที่สร้างเหตุ สร้างปัจจัยมันเดี๋ยวนี้กำลังสร้างปัจจัย จะสร้างปัจจัยฌานก็ให้เกิดฌานก็ได้สร้างปัจจัยให้เกิดวิปัสสนาก็ได้แล้วแต่เรา ให้เกิดฌานหรือเกิดวิปัสสนา แล้วแต่เราจะให้เกิด จะให้เกิดฌานก็ได้ให้เกิดวิปัสสนาก็ได้ จะให้เกิดฌานก็สร้างเอาจะให้เกิดวิปัสสนาก็สร้างเอา ได้หมดเลย จะให้เกิดอะไร ให้เกิดฌานหรือวิปัสสนา นั่น ให้เกิดฌานก็สร้างเอาให้เกิดวิปัสสนาก็สร้างเอา สร้างผลให้เกิดฌานก็ได้สร้างผลให้เกิดวิปัสสนาก็ได้ <laughs> มันมีปัจจัยต่างกัน ปัจจัยเพ่งเฉยๆเพ่งนิ่งอยู่ เป็นปัจจัยให้เกิดฌาน ปัจจัยเพ่งดู ความเคลื่อนไหวไปมาความไม่หยุดนิ่งของมันความเกิดความดับของมัน กลายเป็นวิปัสสนา ถ้าเพ่งตัวมันเฉยๆเพ่งอยู่ จุดเก่าที่เก่าเฉยๆก็เป็นฌาน ถ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวไปมาความไม่หยุดนิ่งไม่เสถียรถาวรคงที่ก็กลายเป็นวิปัสสนา ว่าฌานและวิปัสสนามันก็เกิดมา คู่กันคู่กันมา เกิดฌานด้วยเกิดวิปัสสนาด้วยคู่กันมา เกิดทั้งฌานและวิปัสสนา ฌานก็เกิดวิปัสสนาก็เกิด ทำฌานก่อนทำวิปัสสนาตามมา ให้จิตมันนิ่งมันเป็นหนึ่งมันสงบลงก่อนแล้วก็ทำวิปัสสนาตามหลังมา ทุกครั้งไป ทำฌานและทำวิปัสสนาทำฌานและทำวิปัสสนา ฌานและวิปัสสนาทำให้เกิด